ล่าสุดเกิดกระแสว่าเราเหมือนกับว่าคุณแม่ดูเหมือนเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วหนูว่าก็ไม่ได้เรื่องมากอะค่ะคือเราก็ได้รับคำสั่งมาจากผู้ใหญ่อีกทีเราก็แค่พยายามทำทุกอย่างให้ถูกแล้วก็ไม่อยากแบบออกนอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างบางสื่อไปสื่อเล็กอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ไม่ให้สัมภาษณ์ด้วย
อุ้ยไม่เลยค่ะคือคุณแม่ <chuckles> คุณแม่ไม่เคยบอกแบบสื่อเล็กสื่อใหญ่คือไม่เคยจำกัดว่าแบบเพราะสื่อมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะค่ะ
กับตัวเราเคยมีปฏิเสธให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
กับตัวหนูถ้าปฏิเสธก็อาจจะเป็นเพราะว่ารีบไปเรียนต่อหรือว่าคือยังไงมันก็มีเหตุผลอยู่แล้วค่ะแต่หนูก็ยินดีที่จะสัมภาษณ์
กลัวคนมองว่าเราเลือกสื่อไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครคิดว่าเราเลือกสื่อเนาะคือเราเองก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนพี่ๆทุกสื่อมวลชนเลยแบบได้รับความ friendly แล้วก็รู้จักเราแบบจริงๆเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยากดูว่าเรื่องมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเองก็รู้ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
พอกระแสออกมาแบบนี้เรารู้สึกซีเรียสไหม
ซีเรียสไหมเหรอก็นิดนึงนะเพราะจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดอืม
จะดูทำงานยากขึ้นไหม
ส่วนตัว
ใช่
คะ
แน่นอนค่ะเราเองก็ต้อง present ตัวเองว่าเออจริงๆแล้วเราเป็นอย่างนี้นะไม่อยากให้มีการแบบเข้าใจผิดเกิดขึ้น
ส่วนตัวคือเป็นคุณแม่เป็นคนจัดการทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะเพราะจริงๆส่วนมากจะผ่านทางช่องก่อนแล้วก็คุณแม่ก็จะดูเรื่องตารางงานมากกว่าแล้วก็พาหนูไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะ
กับเรื่องนี้คุณแม่เขาทราบไหมคะ
ทราบว่า
เรื่องข่าวอืม
ทราบเรื่องข่าว
ก็น่าจะทราบนะคะเพราะว่าเราเองก็รู้ feedback ไปไหนมาไหนก็ทราบอยู่แล้ว
ไม่ได้พูดคุยกันไหมว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ
จะมีปรับอะไรยังไงไหม
พูดคุยค่ะพูดคุยแต่หนูว่าคุณแม่เองก็เข้าใจแหละคือตอนแรกคุณแม่จะเป็นคนที่รับฟังคำสั่งอะไรก็จะทำตามไงคะก็จะค่อนข้างแบบเออกลัวนู่นกลัวนี่แต่ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกัน
กลัวไหมคะว่าเกิดกระแสแบบนี้แล้วงานอีเวนต์อะไรเจ้าของเขาจะเลิกแบบจ้างเรา
อืมไม่นะคะไม่เพราะหนูว่าส่วนมากอิเวนต์ที่จ้างคือเขาก็จะดูที่ตัวเราเลยแล้วก็ดูที่ผลงานณตอนนั้นนะคะ
ได้
กลัวสื่อจะเมินไหมคะหลังจากที่เราเลือกสื่ออะไรเงี้ย
โอ้โฮเรานั่นก็เราเลยไม่ได้เลือกสื่อไงคะคือเราเองก็รู้ว่า อืไม่ได้อยาก treat สื่อใครแตกต่างกันเราก็อยากให้ความแบบ ยังไงอะอยากให้ความแฟร์กับทุกๆคนอา
เจอแบบนี้แล้วอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะแบบจะแบบต้องดูแลความรู้สึกมากขึ้นอย่างเงี้ย
ก็จริงๆ หนูว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆคือตั้งแต่หนูจำได้เลยหนูเข้ามาแรกๆหนูสัมภาษณ์ไม่รู้เรื่องมากๆค่ะแล้วก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกทุกๆวันอะค่ะ
เห็นว่ากับเรื่องงานคุณแม่ก็ดูแลเหมือนกันแล้วก็กับเรื่องความรักล่ะคะ
ความรัก
ค่ะ
คุณแม่แบบสกรีนให้หมด
สกรีนค่ะจริงๆหนูว่าพอหนูโตขึ้นหนูเริ่มเปิดใจคุยกับคุณแม่เรื่องแบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะเพราะคุณแม่เองก็เป็นคนที่เราอยู่ด้วยตลอดเวลาสามารถให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดแล้ว
อืม
ที่เปิดใจเพราะว่าเรามีคนเข้ามาคุยด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
มันดูเหมือน
เออก็เกี่ยวนะคะแต่จริงๆแล้วคือหนูว่าการที่มีคุณแม่คอยสกรีนคอยให้คำแนะนำมันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
มันเหมือนแบบหนุ่มๆไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบเพราะว่ากลัวคุณแม่
ก็ถ้ากลัวแล้วก็อย่าเลยเออ
อย่างตอนนี้มีคุยไหมคะ
<chuckles> เออก็คุยนะคะแต่ก็ส่วนมากก็จะคุยแบบเพื่อนมากกว่าค่ะ
เป็นแบบว่าเพื่อนนอกวงการหรือว่าเป็นแบบไหน
เออ ก็มีทั้งคู่ค่ะ
อันนี้ไทยนี่คุณแม่รู้จักบ้าง
ค่ะ ไม่ค่ะไม่
แสดงว่าแต่คุณแม่นี่ยาก
จริงๆแล้วหนูไม่ได้คิดถึงเรื่องต้องพาใครมารู้จักคุณแม่อยู่แล้วอะหนูว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันไกลมากๆแล้วไม่ได้อยู่ในสายตาหรือความคิดหนูตอนนี้เลยอะค่ะ
เกรงๆไหมคะว่าเราจะต้องกับใครมาคุณแม่
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าหนูคือหนูเองก็บอกคุณแม่ทุกอย่างไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
กลัวหนุ่มๆจะไม่กล้าเข้ามาไหมพอเจอขนาดแบบคุณแม่ห่วงขนาดนี้
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ห้ามเรื่องนี้เนาะ
ก็คือคุณแม่กับคุณพ่อก็เคยแบบสอนตลอดว่าเอาเรียนให้ดีก่อนแล้วหนูก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าการเรียนแล้วก็การทำงานมันกินเวลาไปเยอะมากแล้ว
อ่ะตอนนี้การเรียนเกรด
กำลังอยู่ในช่วงสอบ final ค่ะน่าจะรู้มกราก็ถึงจะรู้ผล รอดูค่ะ
เกรดตอนนี้คาดหวังว่าจะ4 จุด
ไม่ค่ะไม่ได้คาดหวังก็อยู่ให้ 3.5 อะไรประมาณนี้ก็ happy แล้วค่ะ
คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
อุ้ยคุณแม่ไม่เคยว่าเลยค่ะคุณแม่ก็เข้าใจคุณแม่ก็ให้กำลังใจตลอดแล้วก็คอยช่วยคือหนูโชคดีมากที่ ตารางงานหนูจะไม่เคยชนกับตารางเรียนเลย